ก็น้องๆที่นั่งอยู่ทางนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับนี่เป็นแชมป์เก่าด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาคครับท่านรองสาธิตรุ่งจิรธนานนท์ครับ คุณโยธินทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับที่ทางสมาคม ครั้งที่ สิบนะครับซึ่งความจริงการแข่งขัน วอลเลย์บอลเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ย ทางสมาคมได้ริเริ่ม บาจา ในนามของ Power Tournament เรื่อยมานะครับ แล้วก็เป็นการเผยแพร่กีฬาวอลเลย์บอลให้เป็นที่รู้จัก ในนามทีมชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นสองวัตถุประสงค์ที่เราได้รับ ก็ได้มาเข้า มาช่วยสนับสนุน ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ซึ่งสยามกีฬาได้เข้ามาสนับสนุนเราไม่ใช่เฉพาะรายการของการไฟฟ้านะครับก็ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยอายุไม่เกินสิบแปดปีแล้วเนี่ยว่าการไฟฟ้าก็ได้กรุณาปีนี้นะครับรับเพิ่มอีกสองท่านสองคนด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็น ก็ครบทีมนะครับครบทีมก็ครบ เพื่อส่งเสริมให้กีฬา วอลเลย์บอลสามารถขับเคลื่อนไปได้
สวัสดีครับ ท่านนายกสมาคมผู้มีเกียรติ น้องๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะสนับสนุน ในกับทางสมาคมตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณสาธิต
ทางบริษัทนั้นก็มีสื่อใน แล้วก็ร่วมสนับสนุนช่วยเหลือกันมานะครับ
เป็นสมาคมที่สร้างความสุขให้กับคนไทย ดีนะครับ
การแข่งขันวอลเลย์บอล เยาวชนกฟภ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดในกลุ่มอายุ ระหว่าง สิบสอง สิบสี่ สิบหก และก็ สิบแปด นะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ได้กลั่นกรองเอา นักกีฬาระดับล่างตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสี่ สิบหก เนี่ยมาสู่อายุที่ สิบแปด ที่จะ เห็นศักยภาพเขาในการที่จะขึ้นไปเล่นในทีมชาตินะครับทั้งชายและหญิงและก็ณปัจจุบันนี้นะครับทีมชาติและก็ทั้งทีมเยาวชนเนี่ยก็มาจากการแข่งขันจากทัวร์นาเมนต์นี้ทุกทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์นี้จึงเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนา นักกีฬาวอลเลย์บอลโดยเฉพาะการเข้าไปสู่ทีมชาติและก็เป็นทัวร์นาเมนต์ ที่สมาคมได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาเกือบสามสิบปีเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจัดการแข่งขันกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับแล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานถ้วยรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันครั้งนี้ก็ทำให้ ทุกทีมที่ได้เคยชนะเลิศเนี่ยนะครับมีความภาคภูมิใจรวมเฉพาะสถาบันต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยก็เลยทำให้การแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนี่ยสมาคมให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับสำหรับการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลเราที่จะไปสู่ทีมชาติทั้งประเภททีมชายและก็ทีมหญิงครับ